พระเอกถามพี่สาวเลิกกล่าวหานางเอกได้หรือยัง เมื่อจำนนต่อหลักฐานพี่สาวจึงยอมรับ แต่ตอนนั้นเธอสับสนไปชั่วขณะตอนนี้เธอคิดได้แล้ว แต่เดิมเจ้าสาวของเขาก็คือเธอ ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว เขาควรดีใจไม่ใช่หรอ พระเอกจึงไล่ให้ออกไป พี่สาวถามพระเอกแน่ใจหรอว่าต้องการแต่งงานกับคนรับใช้ พระเอกบอกพี่สาวแม้เธอจะเป็นคนรับใช้ของตระกูลเจียงแล้วยังไงตราบใดที่เขาชอบเธอก็เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลก และต่อไปหากใครกล้ารังแกนางเอกถือว่าเป็นศัตรูกับเขา พี่สาวเห็นพระเอกรักและปกป้องนางเอกมากขนาดนั้นก็ไม่พอใจ เพราะทุกอย่างที่นี่ควรเป็นของเธอ เธอจึงเปิดคลิปคืนที่นางเอกมีความสัมพันธ์กับชายคนหนึ่งให้ทุกคนดูทำให้แขกในงานพากันต่อว่านางเอกเป็นผู้หญิงเลวนอกจากผู้ชายคนอื่นแล้วยังมาแต่งงานกับครอบครัวที่ร่ำรวยนางเอกได้ฟังก็เสียใจมากขอโทษพระเอก พระเอกรู้ดีว่าผู้ชายคนนั้นคือเขาเองจึงปลอบใจว่าไม่ต้องกลัว เขาจะอธิบายให้เธอฟังคราวหลัง จากนั้นก็ต่อว่าพี่สาวที่กล้าทำแบบนี้ พี่สาวบอกพระเอกไม่รังเกียจที่นางเอกมีอะไรกับชายอื่น แต่เขาควรสนใจว่าเขาอยากเป็นพ่อของเด็กในท้องหรือเปล่า น้องชายกับแม่เลี้ยงได้ยินก็สะใจรีบส่งคนให้ไปบอกพ่อพระเอกมาที่นี่ พระเอกจึงถามนางเอกว่าเกิดอะไรขึ้นบอกเขาได้นะ นางเอกยอมรับว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง พี่สาวเข้ามาแซะว่านางเอกตั้งท้องโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นพ่อของเด็ก ผู้หญิงอย่างนางเอกไม่ควรยืนอยู่เคียงข้างเขา นางเอกตอบว่าพี่สาวมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้กับเธอ พี่สาวใส่ร้ายนางเอกต่อว่าออกไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่นทุกวันแล้วยังอยากเป็นภรรยาของคนรวยอีกด้วย พระเอกได้ฟังก็เสียใจคิดว่าที่นางเอกเข้าหาเขาเพราะว่าเขารวย นางเอกยอมรับว่าเคยคิดแบบนั้น แต่หลังจากรู้เรื่องเด็กคนนี้เธอก็ไม่เคยฝันอยากเป็นภรรยาที่ร่ำรวยอีกเลยนางเอกบอกพระเอกเธออยากอธิบายให้เขาฟังหลายครั้งแล้วจริงๆ แต่เขาไม่เคยให้โอกาสเธอพูดเลย พระเอกจึงให้นางเอกพูดความจริงให้ฟังนางเอกเล่าว่าคืนนั้นเธอไปส่งอาหารให้ลูกค้าแต่แล้วอยู่ๆก็ถูกชายใส่หน้ากากลากตัวไปมีความสัมพันธ์ด้วย เธอไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใครและไม่เคยคบกับผู้ชายคนอื่นเลยพระเอกถามนางเอกยืนยันกับเขาได้ไหมว่าเธอมีความสัมพันธ์กับชายแปลกหน้าคนนั้นคนเดียวนางเอกยืนยันแค่เขาคนเดียวจริงๆ แต่เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครพระเอกจึงดึงนางเอกมากอดและบอกว่าเขารู้สึกผิดกับเธอมากนางเอกได้ฟังก็ตกใจว่าเขาพูดอะไรพระเอกจึงเอาแหวนหยกออกมาแล้วถามนางเอกจำสิ่งนี้ได้ไหมคืนนั้นคนที่ให้ของสิ่งนี้กับเธอเป็นเขาเองนางเอกไม่เชื่อเป็นเขาได้ยังไงเขานอนเป็นผักอยู่ไม่ใช่หรอพระเอกบอกว่าเขาจะอธิบายให้ฟังคราวหลัง จากนั้นพระเอกก็ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าผู้ชายในคลิปวิดีโอที่เจียงลี่เปิดให้ดูเป็นเขาเอง และเด็กในท้องนางเอกก็เป็นลูกของเขา เจียงลี่ไม่เชื่อค่ะว่าพระเอกคือแก้ตัวให้นางเอกพระเอกบอกว่านี่คือความจริง หลังแต่งงานเขาจะจัดงานแถลงข่าวอีกครั้ง จากนั้นก็สั่งให้เจ้าหน้าที่มาจับตัวพี่สาวข้อหาชนแล้วหนี พี่สาวบอกพระเอกทำแบบนี้กับเธอไม่ได้นะ เธอเป็นเจ้าสาวที่แท้จริงของเขาตั้งแต่แรกชื่อของเธออยู่ในการ์ดแต่งงาน และชื่อของเธอก็อยู่ในทะเบียนสมรสด้วยพระเอกจึงให้เจ้าหน้าที่เอาหนังสือหย่าร้างออกมา ซึ่งเขาได้เซ็นหนังสือหย่าไว้แล้ว พี่สาวบอกว่าเธอจะไม่ยอม เธอเป็นเจ้าสาวตัวจริงของเขาพระเอกจึงเรียกผู้ช่วยมาหักแขน พี่สาวเห็นท่าไม่ดีจึงขอร้องให้น้องชายช่วย พระเอกถามน้องชาย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ น้องชายรีบปฏิเสธเขาไม่รู้จักเธอพี่สาวเลยหาว่าน้องชายโกหกแม่ก็ช่วยยืนยันอีกคนว่าน้องชายไปที่บ้านและขอให้พี่สาวมาที่งานแต่งงานเพื่อทำลายชื่อเสียงของพระเอกแม่เลี้ยงจึงบอกให้น้องชายรีบโทรบอกพ่อให้มาที่นี่ด่วนพี่สาวขอร้องพระเอกอย่าตัดมือเธอเลยนะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอจริงๆเป็นความผิดของน้องชายทั้งหมดแม่เห็นพี่สาวกลัวจึงตบหน้านางเอกและบอกให้ช่วยพูดกับพระเอกนางเอกไม่อยากเห็นพี่สาวถูกพระเอกตัดมือจึงขอร้องให้พระเอกไว้ชีวิตเธอด้วยเธอเองก็ถูกหลอกเหมือนกันพระเอกจึงบอกให้พี่สาวเซ็นชื่อในใบหย่าพี่สาวจึงยอมเซ็นทำให้แม่ไม่พอใจเข้าไปตีนางเอกและต่อว่าถ้าพี่สาวถูกจับเข้าคุกท่านจะเกลียดนางเอกตลอดไปพ่อบุญธรรมขู่นางเอกให้อย่างยายที่เลี้ยงดูนางเอกมาเป็นอย่างดีช่วยพี่สาวด้วยแม่บุญธรรมก็นางเอกไม่ยอมช่วยจึงเอาขี้เถ้ายายออกมาและบอกหากนางเอกไม่ช่วยพี่สาวจะทำลายขี้เถ้าของยายซะนางเอกเห็นพ่อและแม่ทำเกินไปจึงนั่งลงแล้วโขกหัวลงกับพื้นขอโทษยายจากนั้นก็บอกหากยายยังมีชีวิตอยู่ท่านจะไม่บังคับเธอดังนั้นเธอจะไม่ช่วยพระเอกปลอบนางเอกเธอไม่ผิดที่ไม่ช่วยและบอกเจ้าหน้าที่พาตัวพี่สาวออกไปพ่อเข้ามาขอร้องนางเอกให้ช่วยให้เห็นท่านที่ช่วยเลี้ยงดูมาพระเอกบอกว่าขอร้องนางเอกก็ไม่มีประโยชน์เพราะเขาจะไม่มีวันปล่อยพี่สาวไปแน่เขาไม่เอาเรื่องพวกคุณที่เอาคนรับใช้มาแต่งงานก็ดีแค่ไหนแล้วนางเอกได้ฟังรู้สึกเสียใจคิดว่าพระเอกไม่จริงใจกับเธอเขาแค่ใช้เธอทำลายความสัมพันธ์การแต่งงานเท่านั้นพอเห็นว่าท่าไม่ดีกลัวพระเอกไม่ต้องการนางเอกจึงบอกให้เห็นแก่ที่นางเอกดูแลตอนเขาป่วยพานางเอกกลับไปตระกูลฟูด้วยให้เธอเป็นคนรับใช้ของเขาก็ได้จากนั้นก็กระซิบกระซาบกับแม่บุญธรรมว่าให้นางเอกไปอยู่กับพระเอกก่อนแล้วค่อยหาทางขู่เธอให้ช่วยพี่สาวนางเอกพูดอย่างน้อยใจเธอถูกทิ้งเหมือนเดิมอีกแล้วพระเอกปลอบไม่ต้องกลัวเขาจะปกป้องเธอเองนางเอกบอกว่าเขาไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับเธออีกต่อไปพระเอกบอกว่าทำไมไม่มีเธอใส่แหวนของเขาแล้วอย่าคิดเลิกกับเขาเด็ดขาดเมื่อพ่อพระเอกมาถึงแม่เลี้ยงก็เข้ามาฟ้องว่านางเอกมาหลอกลวงแต่งงานเธอแต่งงานแทนพี่สาวโชคดีที่น้องชายรู้ทันเวลาไม่อย่างนั้นพระเอกคงถูกคนอื่นหัวเราะเยาะพระเอกบอกพ่อจะอายได้ยังไงวันนี้เขาได้รับอิสรภาพคืนช่างเป็นงานที่มีความสุขจริงๆพ่อแต่ว่าพระเอกที่ทำเรื่องไร้สาระพระเอกจึงประกาศการแต่งงานเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วจากนั้นก็ให้ผู้ช่วยเอาการ์ดงานแต่งงานให้พ่อและน้องชายดูน้องชายเห็นก็ตอบว่าที่พระเอกวางแผนให้เขาติดกับดักตั้งแต่แรกพระเอกบอกน้องชายเขาแค่วางอุบายเล็กๆไม่คิดว่าน้องชายจะติดเบ็ดจริงๆความจริงแขกทุกคนที่มาได้รับคำเชิญมางานหมั้นของเขามีเพียงน้องชายเท่านั้นที่ได้รับการเชิญงานแต่งน้องชายฟ้องพ่อว่าพระเอกวางแผนต่อต้านเขาพระเอกบอกว่าหากเขาไม่วางแผนนี้เขาจะส่งข้อความถึงตระกูลเจียงให้มาหย่าร้างได้ยังไงจากนั้นก็เข้าไปขอบคุณน้องชายที่ช่วยให้แผนสำเร็จพ่อจึงตอบว่าน้องชายและบอกให้ออกไปพระเอกบอกพ่อเรื่องตลกจบลงแล้วงานหมั้นของเขากำลังจะเริ่มต้นพ่อบอกพระเอกท่านจะไม่ยอมรับและไม่เชื่อว่าเด็กในท้องเป็นหลานของท่านเพราะมันบังเอิญเกินไปหากอยากให้ท่านเชื่อต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่พระเอกบอกว่าเขาเชื่อนางเอกนางเอกไม่อยากเห็นพ่อลูกเถียงกันเพราะเธอเธอหวังให้พระเอกได้รับพรจากครอบครัวหากเถียงพ่ออีกเธอจะทิ้งเขาไปตลอดกาลพระเอกจึงบอกพ่อเขาจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนางเอกภายหลังแต่วันนี้เขาขอจัดงานหมั้นก่อนพ่อจึงยอมกลับไป หลังเสร็จพิธีหมั้นพระเอกก็จูงมือนางเอกมาแถลงข่าวว่าผู้ชายในคลิปที่พี่สาวเปิดให้ดูเป็นเขาเอง จากนั้นก็เปิดคลิปเพื่อยืนยันว่าชายที่สวมหน้ากากคืนนั้นเป็นเขาจริงๆนักข่าวไม่เข้าใจทำไมพระเอกถึงสวมหน้ากาก และก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกถึงไม่สวมแหวนแต่งงานที่นิ้ว พระเอกจึงเอาแหวนแต่งงานออกมาให้นางเอก นางเอกได้รับโทรศัพท์จากพ่อบุญธรรมว่าแม่บุญธรรมฆ่าตัวตาย เธอจึงรีบออกไป พระเอกขอไปด้วย เมื่อมาถึงนางเอกก็ขอให้พระเอกกลับไปก่อน เพราะกลัวว่าพ่อแม่ของเธอจะมาเรียกร้องบางอย่างจากเขา พระเอกบอกหากนางเอกต้องการอะไร เขาเห็นด้วยโดยไม่มีเงื่อนไข นางเอกขอบคุณที่เขาใจดีกับเธอ จากนั้นก็เข้าไปข้างใน แต่ภาพที่เห็นคือพ่อและแม่กำลังเล่นไพ่นกกระจอกกันอย่างมีความสุข จึงเข้าไปต่อว่าที่แม่โกหกแล้วขอตัวกลับ พ่อและแม่สั่งให้นางเอกหยุดและบอกให้นางเอกไปขอร้องพระเอกให้ปล่อยพี่สาวนางเอกบอกแม่ว่าเธอไม่มีความสามารถที่จะทำให้พระเอกฟังได้ แม่บอกถ้าเขาไม่ฟังก็คุกเข่าขอร้องจนกว่าเขาจะยอมรับปากแล้วค่อยลุกขึ้นตระกูลเจียงไม่สามารถเลี้ยงเธอได้โดยเปล่าประโยชน์นางเอกบอกเธอเองก็คิดแบบนั้นแม่เลี้ยงจึงผลักนางเอกและตบด้วยความโกรธหาว่านางเอกอยู่สุขสบายปล่อยให้พี่สาวทนทุกข์ทรมานในคุกนางเอกจึงตัดขาดกับครอบครัวเจียงเพราะเธอตอบแทนบุญคุณที่เลี้ยงมาแล้วแม่บุญธรรมได้ยินก็กลั้นเจ็บปวดหัวใจเมื่อเห็นนางเอกเป็นห่วงจึงไล่ให้ออกไปแต่พอนางเอกไปจริงๆก็เอามีดมากรีดแขนและข้อตัวเองส่วนพ่อบุญธรรมก็คุกเข่าขอร้องให้นางเอกช่วยพี่สาวนางเอกจึงยอมรับปากด้านพระเอกก็นั่งรอนางเอกด้วยความเป็นห่วงเมื่อผู้ช่วยมาบอกว่านางเอกกลับมาแล้วก็รีบออกไปรับทันทีเมื่อเห็นนางเอกดูเศร้าจึงดึงเธอมากอดด้วยความห่วงใยถามว่าเป็นอะไรไปพระเอกเห็นรอยช้ำที่แขนนางเอกก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเธอถูกพวกเขาทุบตีหรือเปล่านางเอกบอกว่าไม่มีจากนั้นก็คุกเข่าขอร้องพระเอกให้ปล่อยพี่สาวออกมาไม่งั้นครอบครัวเจียงจะไม่มีวันปล่อยเธอไปพระเอกหาว่านางเอกใจดีเกินไปแล้วพวกเขาจึงหลอกใช้เธอได้นางเอกบอกพระเอกเธอสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เด็กคุณยายเจียงพาเธอมาอยู่ด้วยแม้ว่าพ่อแม่จะทุบตีและดุเธอเสมอมาแต่พวกเขาก็ไม่ได้ไล่เธอออกจากบ้านไม่งั้นเธอคงอดตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหากไม่มีครอบครัวเจียงเธอคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้พระเอกจึงยอมรับปากว่าจะปล่อยพี่สาวไปแต่ต้องสัญญากับเขาว่าจะตัดขาดกับครอบครัวเจียงนายเอกก็สัญญาพระเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยไปถอนฟ้องพี่สาวนายเอกขอบคุณพระเอกที่เขาใจดีกับเธอพระเอกบอกว่าเขาไม่ใช่คนดีแต่เขารับปากเพราะอยากให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายหากเธอยังอยู่กับตระกูลเจียงก็ไม่ต้องกลับมาบ้านปู้อีกนายเอกก็รับปากเธอเข้าใจแล้วพระเอกจึงเข้ามากอดด้วยความรักต่อมาแม่บุญธรรมก็บอกนายเอกว่าพี่สาวกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วแต่พี่สาวคิดถึงนายเอกมากอยากชวนนายเอกกลับมาทานข้าวด้วยกันนายเอกบอกให้แม่รักษาสัญญาที่บอกว่าจะให้อิสระกับเธอแล้วรีบวางสายไปพระเอกได้ยินก็ดีใจที่นายเอกไม่หลงกลพวกนั้นและสัญญาว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอนายเอกเข้าไปกอดขอบคุณวันต่อมาพี่สาวให้คนมาจับตัวนายเอกไป นายเอกอยากรู้ว่าพี่สาวต้องการอะไรหากไม่ใช่เพราะเธอขอร้องพระเอกป่านนี้พี่สาวคงยังอยู่ในคุกพี่สาวบอกวันนี้เธอจะแก้แค้นนายเอกที่แย่งตำแหน่งภรรยาพระเอกของเธอไปจากนั้นก็จ้างขอทานให้ขืนใจนางเอกและให้คนถ่ายคลิปวิดีโอไว้ชายขอทานเห็นนางเอกขัดขืนจนเขาไม่สามารถแตะต้องตัวได้พี่สาวจึงให้ยาและเอาให้ขอทานผสมน้ำกรอกปากให้นางเอกกินไม่นานนางเอกก็สลบไปผู้ช่วยมารายงานพระเอกว่านางเอกถูกลักพาตัวไปพระเอกจึงสั่งให้ผู้ช่วยไปสืบมาน้องชายเข้ามาในห้องและบอกพี่สาวมอบนางเอกให้เขาแล้วออกไปซะพี่สาวไม่ยอมจึงถูกน้องชายบีบคอและมอบเช็คให้ขอทาน5 ล้านขอทานรีบเก็บเช็คแล้วออกไปทันทีพี่สาวบอกน้องชายเธอแค่อยากทำลายชื่อเสียงของนางเอกน้องชายเห็นด้วยหากนางเอกชื่อเสียงเสียหายพระเอกก็เสียหายไปด้วยมันยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวแต่นางเอกสวยขนาดนี้เขาไม่สามารถให้เธอมีอะไรกับขอทานคนนั้นได้จริงๆพี่สาวสงสัยน้องชายคงตกหลุมรักนางเอกเขาแล้วน้องชายจึงโทรสั่งให้ลูกน้องเอาหน้ากากมาให้เมื่อพี่สาวรู้ว่าน้องชายจะจัดการนางเอกก็ออกไปน้องชายสั่งให้ช่างภาพทิ้งกล่องวิดีโอไว้แล้วออกไปน้องชายเข้ามาลูบไล้นางเอกแม้นางเอกจะเห็นเขาใส่หน้ากากแต่ก็รู้ว่าเขาไม่ใช่พระเอกจึงถามว่าเขาเป็นใครน้องชายบอกว่าไม่สำคัญว่าเขาเป็นใครสิ่งสำคัญคือเขาสามารถดูแลเธอได้เป็นอย่างดีจากนั้นก็เข้าไปจูบนางเอกนางเอกแม้จะไม่ค่อยรู้สึกตัวแต่ก็กัดหูน้องชายไปหนึ่งทีน้องชายจึงตบหน้าด้วยความโกรธแล้วเข้าไปปลุกปล้ำนางเอกต่อนางเอกผลักออกจนหน้ากากหลุดเมื่อเห็นเป็นน้องชายก็ต่อว่าหากพระเอกรู้คงไม่ปล่อยเขาไปแน่น้องชายจึงผลักนางเอกลงไปนอนบนเตียงแล้วเข้าไปปล้ำแต่แล้วพระเอกก็มาได้ทันเวลาเข้าไปถีบน้องชายและจัดการจะลงไปกองกับพื้นนางเอกเข้ามากอดพระเอกบอกว่าเธอกลัวพระเอกบอกไม่ต้องกลัวนะต่อไปนี้ไม่มีใครกล้ารังแกเธออีกแล้วเขาจะกำจัดให้หมดน้องชายคิดทำร้ายเธอเขาจะไม่ปล่อยให้น้องชายรอดอีกต่อไปแล้วจากนั้นก็สั่งให้ผู้ช่วยจัดการกับน้องชายแล้วอุ้มนางเอกออกไปนางเอกบอกพระเอกเธอรู้สึกแปลกๆเมื่อพระเอกรู้ว่านางเอกโดนวางยาก็โกรธมากเขาต้องหาตัวคนวางยามาขอโทษนางเอกจากนั้นก็พานางเอกกลับมาที่ห้องเมื่อเห็นนางเอกไม่สามารถต้านทานฤทธิ์ยาได้ทั้งคู่จึงมีค่ำคืนที่เร่าร้อนด้วยกันหลังจากนางเอกรู้สึกตัวพระเอกก็เอาน้ำมาให้และถามว่าจำเขาได้ไหมเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนางเอกตอบจำได้จากนั้นก็ถามว่าทำไมตอนนั้นพระเอกถึงแกล้งนอนเป็นผักทั้งที่หายแล้วพระเอกบอกเหตุผลที่เขาแกล้งเป็นผักเพราะน้องชายมีความทะเยอทะยานตอนแรกเขาคิดว่านางเอกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของน้องชายแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม่ใช่แถมเธอยังเป็นแพะรับบาปของน้องชายอีกด้วยแต่ไม่ต้องเป็นห่วงสิ่งที่พวกเขาทำกับนางเอกเขาจะเอาคืนและให้คนพวกนั้นชดเชยเป็นร้อยเท่านางเอกรู้สึกว่าแม้พระเอกจะร่ำรวยแต่ชีวิตของเขาก็ดูไม่ง่ายนักถ้าเทียบกับเธอพระเอกเอามือนางเอกมาจูบแล้วบอกจากนี้ไปเราจะเป็นแสงสว่างให้กันละกันทำเอานางเอกซึ้งใจไม่น้อยจากนั้นพระเอกก็พานางเอกมาไหว้หลุมศพแม่ของเขา นางเอกสัญญากับแม่พระเอกว่าต่อไปเราสองคนจะมีชีวิตที่ดีแน่นอนแล้วพระเอกก็ให้นางเอกสวมแหวนแต่งงานให้เขาหลังสวมแหวนนางเอกบอกพระเอกต่อไปเขาไม่มีโอกาสเสียใจแล้วนะพระเอกจึงเข้าไปจูบด้วยความรักด้านน้องชายก็ถูกพามาทิ้งให้กลายเป็นคนเก็บขยะข้างถนนผู้คนผ่านไปก็ขว้างปาข้าวของใส่แม่เลี้ยงตามมาเจอจึงพากลับบ้านส่วนพี่สาวก็ถูกจับมาขังและให้มีอะไรกับขอทานคนนั้นเพื่อชดใช้กรรมที่ทำกับนางเอกหลายเดือนต่อมานางเอกก็คลอดทายาทให้ตระกูลฟูซึ่งพ่อพระเอกก็ดูเห่อหลานมากๆเมื่อพ่อพระเอกยอมรับนางเอกเป็นสะใภ้พระเอกและนางเอกก็มาถ่ายภาพแต่งงานกันอีกครั้งและพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ